เธอก็แค่เมาแล้วพลาดไป ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก He drinks,
Yeah.
you drunk ก็เลย
Yeah, yeah.
ได้กัน
ก็รู้ดี เธอไม่ดี บอกฉันสิ What I got to do
ก็เห็นตอนหน้าต่อตาเธอไปกับเขาเจ็บติดปวดใจเธอนั้นมีแค่เราแกเป็นคนอ่อนแอที่เธอกระซึมและเศร้าเลยมานั่งฟังใจให้ใจมันได้เมา
และเธอกลับมาตอนตีสี่จะเห็นน้ำตาที่ฉันมีแต่ฉันเข้าใจเธอดี
เหงา ฉันเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรฉันดูออก
เธอก็แค่เมา แล้วพลาดไป ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก ทำไมจำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก
ถ้าใครโดนเทก็ชูมือขึ้นมา เที่ยวเมาโซเซก็ชูมือขึ้นมา ถ้าใครโดนเทก็ชูมือขึ้นมา ถ้าอยากเมาโซเซก็ชูมือขึ้นมา
ถ้าใครโดนเทก็ชูมือขึ้นมา เที่ยวโมโซเซก็ชูมือขึ้นมา
ถ้าใครโดนเทก็ชูมือขึ้นมาเพราะตอนนี้ฉันว้าว
ทำไมจำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก
เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก
เพียงแค่เมา ไม่เป็นไรอยากจะดื่มให้ลืมมันไปฉันโดนหลอกจะได้กับเขา เธอนอกใจก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเดี๋ยวสิเธอหลอก
สวัสดีค่ะพวกเราทีมที่ หก นะคะ
เพลง
สีถลอก
หลัง performance เป็นยังไงบ้าง
หลัง performance หนูรู้สึกว่าทุกคนทำเต็มที่ค่ะ ถึงจะมีเวลาน้อยอย่างที่บอกไปว่ามีแค่ สี่ วัน แต่ว่าเราก็เต็มที่ค่ะ เราสู้มากๆเลย โดยเฉพาะเวลาน้ำท่วม
ใช่แล้วก็แบบว่าถึงจะแบบว่ามีลูกทีมไม่ครบ แต่ว่าพวกเราก็เต็มที่กันมาก ๆ เลยก็คือช่วยกันสุดๆแล้ว ถึงผลจะออกมาเป็นยังไงก็เราก็รักกันแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนาะ